ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความไม่แน่นอน คนเรามักจะรู้สึกถึงความว่างเปล่า ในใจแม้ว่าจะมีสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเช่นความสำเร็จในงานหรือการได้รับสิ่งที่ต้องการแต่บางครั้งความรู้สึกนั้นกลับไม่สมบูรณ์เราอาจจะพยายามเติมเต็มความรู้สึกเหล่านี้ด้วยการแสวงหาสิ่งภายนอกแต่มันกลับทำให้เรารู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ขาดหายไปความรู้สึกนี้เกิดจากการที่เรามีความปรารถนาในสิ่งที่ไม่ยั่งยืนสิ่งที่ไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกภายในของเราได้จริงๆธรรมะเป็นคำสอนที่สอนให้เราเข้าใจชีวิตในแง่มุมที่ลึกซึ้งมันไม่ได้เป็นแค่คำสอนทางศาสนาเท่านั้นแต่มันคือแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ทำให้เราเห็นชีวิตในมุมมองที่แตกต่างออกไปธรรมะสอนให้เราเข้าใจตัวเองและโลกในแง่ที่แท้จริงช่วยให้เราปลดปล่อยจากการยึดติดกับสิ่งภายนอกที่ทำให้เกิดความทุกข์และช่วยให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายในจิตใจของเราเอง ความว่างเปล่าภายในใจไม่ใช่สิ่งที่แสดงถึงการสูญเสียแต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักความสงบ และความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเมื่อเรายอมรับว่าใจที่ว่างเปล่านั้น เต็มไปด้วยความเป็นจริงและความพอใจในสิ่งที่มีมันจะเป็นการเติมเต็มความรู้สึกของเราอย่างแท้จริงความสงบในใจที่เกิดจากการไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่ไม่ยั่งยืนในชีวิตเป็นสิ่งที่ให้ความสุขในระดับลึกที่สุดความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีหรือไม่มี การปฏิบัติตามธรรมะ การที่เราปฏิบัติตามธรรมะคือการฝึกฝนให้จิตใจเรามีสติและสามารถรับรู้ความจริงของชีวิตตามที่มันเป็นจริงการมีสติ ในทุกๆขณะของชีวิตทำให้เราสามารถรู้จักตัวเอง และรู้จักธรรมชาติของโลกซึ่งไม่ได้มีอะไรที่ถาวรหรือยั่งยืน ดังนั้นการยึดติดกับสิ่งต่างๆในชีวิตจึงไม่ทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงเพราะทุกสิ่งในโลกมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ธรรมะสอนให้เราเข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและการยอมรับมันในแบบที่มันเป็นการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นความคิดที่มักจะกังวลในอนาคตหรือความทุกข์จากอดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้เมื่อเราไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้เราก็จะสามารถพบกับความสงบ และความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในใจความสุขที่ไม่ดับสูญ ในโลกนี้ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นและเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาทั้งความสุข และความทุกข์ต่างก็เป็นสิ่งที่ไม่คงทนแต่มันไม่หมายความว่า เราจะต้องค้นหาความสุขจากภายนอกตลอดไปความสุขที่แท้จริงเกิดจากการเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงและการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่ยั่งยืนเมื่อเราเข้าใจว่า เราควบคุมสิ่งภายนอกไม่ได้แต่สามารถควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้เราก็จะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นคือการอยู่ในปัจจุบันอย่างเต็มที่การรู้สึกพอใจในสิ่งที่มีและไม่หลงไหลไปกับการแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการทอ นี่แท้จริงของเราได้ ความสุขที่ไม่ดับสูญนั้นเกิดจากภายในจิตใจเป็นความรู้สึกสงบที่มาจากการรู้จักปล่อยวางจากความทุกข์และความกังวลที่เกิดขึ้นในชีวิต เป็นความรู้สึกที่มาจากการเข้าใจว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง และทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลและจังหวะของมันเองเราไม่สามารถยึดติดหรือคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการแต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่กับความเป็นจริงและยอมรับมันได้ การรับรู้ในปัจจุบัน ธรรมะช่วยให้เราฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่พยายามหนีจากความจริงหรือสิ่งที่เกิดขึ้น เราเรียนรู้ที่จะมองโลกในมุมที่เปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เราสามารถรับมือได้ด้วยสติและปัญญาการไม่ยึดติดกับความคาดหวัง ธรรมะคือคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้แก่มวลมนุษย์ เพื่อให้เราสามารถเข้าใจความจริงของชีวิต และค้นพบหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่มีวันดับสูญธรรมะ ไม่ใช่แค่หลักคำสอนทางศาสนาแต่ยังเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตช่วยให้เราเข้าใจ และรับมือกับความทุกข์ความว่างเปล่าความรู้สึกสูญเสีย และความปรารถนาในสิ่งที่ไม่สามารถเติมเต็มใจเราได้ การแสวงหาความสุขจากภายนอก ในชีวิตประจำวันเรามักจะถูกสอน ให้แสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกเช่น การมีเงินทองการประสบความสำเร็จในงานหรือการมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ในความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้ ไม่สามารถให้ความสุขที่ยั่งยืนได้เพราะมันไม่ได้อยู่ที่การมีหรือไม่มีสิ่งใดภายนอกแต่ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการมีสติ และการเข้าใจในชีวิตตามความเป็นจริง เมื่อเรายึดติดกับสิ่งภายนอกมักจะทำให้เกิดความทุกข์เพราะเมื่อสิ่งที่เราแสวงหาหมดไปหรือเมื่อชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าความสุขนั้นหายไปด้วยการยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขที่แท้จริงได้แต่เมื่อเราหันมาพึ่งธรรมะเราจะเริ่มเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีแต่มันมาจากการมีสติและการรู้จักปล่อยวาง ใจที่ว่างเปล่า ใจที่ว่างเปล่าหมายถึงการที่เราปล่อยวางจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่ยั่งยืน การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้หรือการเลิกสนใจแต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่และยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตการที่จิตใจเราว่างเปล่าจากความหลงใหลในสิ่งที่ไม่สามารถคงอยู่ได้จะทำให้เรามีพื้นที่สำหรับความสงบ และความสุขที่แท้จริงเข้ามาแทนที่ความว่างเปล่าของใจในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราขาดสิ่งใดแต่มันคือการให้พื้นที่สำหรับความรู้สึกที่แท้จริงเช่นความสงบภายในความพอใจในสิ่งที่มีและการยอมรับในสิ่งที่เป็น เมื่อเราปล่อยวางจากความปรารถนาและความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด เราจะเริ่มพบกับความสงบภายในจิตใจและสามารถสัมผัสความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับภายนอกหรือสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้เราเป็นสุขอีกต่อไป เราจะรู้สึกพอใจในสิ่งที่มีอยู่ณขณะนั้น และไม่มีความต้องการอะไรเพิ่มเติมจากชีวิต ความสุขที่แท้จริง การปฏิบัติตามธรรมะทำให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นความสุขที่ไม่สามารถถูกทำลายไปตามกาลเวลาหรือความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีหรือไม่มีความสุขนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ แต่เกิดจากการเข้าใจชีวิตในแบบที่เป็นจริง และการยอมรับว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรคงที่ตลอดไป ความสุขที่แท้จริงนั้นเกิดจากการที่เราเข้าใจความจริงของชีวิต การยอมรับสิ่ง ที่เป็นการปล่อยวางจากความทุกข์ความกังวล และความปรารถนาในสิ่งที่ไม่คงทนการรู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน และการเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้มาหรือเสียไปจากสิ่งต่างๆ แต่เกิดจากการรู้จักตัวเอง และการอยู่กับปัจจุบัน การฝึกฝนตนเอง การที่จะพบกับความสุขที่แท้จริงนั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนจิตใจฝึกฝนให้เรามีสติ ในทุกๆขณะของชีวิตการมีสติช่วยให้เรารู้ตัวในทุกการกระทำไม่ว่าจะเป็นการคิดการพูดหรือการกระทำต่างๆ เมื่อเรามีสติเราจะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ หรือความปรารถนาที่ไม่รู้จบเราจะสามารถปล่อยวางจากความเครียดความวิตกกังวลและความทุกข์ที่เกิดจากการไม่สามารถควบคุมสิ่งภายนอกได้ การฝึกฝนตนเองให้มีสติคือการฝึกฝนให้เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งการไม่ยึดติดกับความคาดหวัง หรือความกลัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และการรู้จักยอมรับในสิ่งที่เป็นเมื่อเราเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็จะสามารถพบกับความสุขที่แท้จริงความสุขนี้มาจากการที่เรารู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่ และไม่ต้องการแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ไม่ยั่งยืน สรุป ธรรมะไม่เพียงแค่เป็นหลักคำสอนทางศาสนาแต่เป็นการเข้าใจถึงความจริงของชีวิต และการนำมาปฏิบัติให้เกิดผลที่ดีทั้งในโลกภายนอกและภายในใจเมื่อเราเข้าใจธรรมะและปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่ยั่งยืนความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากการรู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันและการยอมรับในสิ่งที่เป็นความสุขที่ไม่ดับสูญนั้นมาจากการมีสติในการรับรู้โลกและชีวิตไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้มาหรือเสียไปแต่เป็นความสุขที่เกิดจากการรู้จักตัวเองและการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ดังนั้นการที่จิตใจเราว่างเปล่าจากสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ได้หมายถึงการสูญเสียแต่คือการเปิดโอกาส ให้ความสุขที่แท้จริงจากภายในเข้ามาแทนที่และเมื่อเราเข้าใจและปฏิบัติตามธรรมะเราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่มีวันดับสูญไปจากเราเพราะมันไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่เป็นความสุขที่เกิดจากการยอมรับและเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง